อะไร
มีนาฬิกาสองอันด้วย
อืม
รักมากเลย
รักมากเลย รักอะไรอะลูก หนูรักอะไร
รัก มากเลย
อืม มันแพงนะ เก็บเหอะ
ไม่ได้
เก็บเหอะ มีจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อให้
จะเอา
เมื่อวานก็เพิ่งซื้อไปเองลูก เก็บเหอะลูก เก็บเหอะ เก็บนะ เก็บนะ
ถ้ามีไม่ ให้เก็บถ้ามีให้เอลเก็บเอลจะโกรธมีเลยเนี่ย
เอ้า ป๋าว่าไง
มีเก็บ
ลูกบอกว่าถ้าให้เก็บอ่ะจะโกรธแล้วนะ ป๋าว่าไง
เมื่อวานเพิ่งเอาไปกล่องใหญ่ลูก นี่เอาอีกแล้วเหรอ มันเต็มบ้านมันไม่มีที่เก็บแล้วลูก เอาน้องหมาตัวเดียวได้ไหม อย่าทำหน้าเศร้าดิลูก เบล
เอานี้
ของเล่นเต็มบ้านเลย วันละกล่องเลยเหรอลูก เบลจะเอาวันละกล่องเลยวันละกล่องเลยเหรอลูก ไม่มีที่เก็บแล้วนะ
ป๋า จะเอานี้ไป
เอ้าแล้วเอาตังค์ไหนจ่ายล่ะ เบเบมีตังค์จ่ายเหรอลูก
ป๋าไม่ได้เป็นคนจ่ายมีตั้งเยอะแยะ
อยู่ในสายตา โอ้โห
มีตั้งเยอะแยะ
โอ้ย
ตกลงว่าไง แลกกับอะไร
แลกกับอะไรแลกกับอะไร
ถ้าให้ของเล่นเนี่ยแลกกับอะไรคะ
แลกกับอะไร ไม่ใช่สิเบเบลจะทำอะไรให้ป๋า เป็นการแลกกัน จะแลกอะไรกับป๋า กินนม2กล่องเลยได้ไหม เอ๊ะจริงอ่ะเฮ้ย2กล่องเลยนะ
ให้กินนม10กล่อง
10 กล่องเลยเหรอโอ้โห
นี่ 10 กล่อง
ขิงมากเลย10กล่อง
ผมมากิน 10
แน่ใจนะสัญญาก่อน10กล่องเลยนะ10กล่องเลยโอ้10กล่องเลยสัญญานะโอเคนะป๋าอัดคลิปไปแล้วนะมีหลักฐานนะจะกิน10กล่องโอเค ไปจ่ายตังค์ไป
ไม่เอาอ่ะ ไม่พอ ราคามันแพงมากเลย วันอาทิตย์เนี้ยไปฉีดวัคซีนหนูจะร้องไห้ไหม ร้องไห้ไหมคะ หนูบอกมามีก่อน ก็ถ้าซื้อให้อ่ะ วันอาทิตย์ไปฉีดวัคซีนหนูจะร้องไห้ไหมล่ะ ร้องไหม ร้องไหม
ไม่หรอก
ไม่ร้องค่ะ
ไม่หรอก
จริงนะ
สัญญากับหมีก่อน
เราไม่อยากพึ่งหมอหรอกเราไม่อยากพึ่งหมอหรอกเราไม่อยากหรอก
ยังลูกยังนี่ยังไม่ถึงวันอาทิตย์เลยร้องรอละ
เล่นก่อน
อ่ะงั้นอันนี้ให้ปลอบใจไปเลยนะ วันอาทิตย์ฉีดวัคซีนนะ โอเคค่ะ
เดี๋ยวหมอไม่ได้ให้ เอ๋ไม่อยากให้หมอเรากลัวเดี๋ยวมันแน่นเกิน
โอเค ไม่ล็อกลูกไม่ล็อก มามียืนกอดเบเบลอยู่ข้างๆนะ โอเคไหม โอเคนะ ไม่ต้องร้อง โอเคนะลูกนะ ให้ปลอบใจไปเลย โอเคค่ะ ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ยิ้ม ยิ้มสวยๆ ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มหวานๆนี่ โอเค